สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็มีคอมเมนต์จากน้องๆอีกไก่ไก่เดี๋ยวหนีจากไก่กัน ก็มีคอมเมนต์นะครับ มาจากน้องๆบอกว่า
สอนทำทริกเกอร์เสียงเซเว่นได้ไหมครับ
มันก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเสียงก็จะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเหมือนแค่ช่วงทำนองนะครับ แต่ว่าเสียงอาจจะไม่เป๊ะนะครับ เพราะว่าตัวเลือกเสียงมันน้อยมากนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อาร์ตจะมาสอนนะครับ อ่ะอย่างแรกเดี๋ยวเราจะทำเป็นเข้าประตูนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงเซเว่นนะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวใส่ขอบเขตให้มันก่อนนะ ก็คือเข้าพื้นที่นี้ สีฟ้านะครับ ก็คือขอบเขต อ่ะ ได้ขอบเขตมาละ โอเค เมื่อเราเดินผ่านประตูนี้แล้วก็จะมีเสียงเซเว่นใช่ไหม สร้าง trigger ใหม่มานะครับ หนึ่งอัน แล้วก็เหตุการณ์ผู้เล่นเข้าสู่พื้นที่นะครับ เราก็เลือกขอบเขตที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เลือกขอบเขตนี่ครับ ขอบเขตที่หนึ่ง การกระทำนะครับ มาที่ เอฟเฟกต์เสียง เล่น เอฟเฟกต์เสียงบนตำแหน่งนะครับ เล่น เอฟเฟกต์เสียงบนตำแหน่ง เราก็เลือก เอฟเฟกต์เสียงก่อน ที่คลังโมเดล ถ้าเราเลือกมาที่อื่นๆ แล้วก็เลขสามนะครับ อื่นๆสาม บนตำแหน่งในเหตุการณ์นะครับ เสียงคือ หนึ่งร้อย ช่วงทำนองนะครับ อันนี้ปรับเป็นสัก สามจุดหก สามจุดหก นะครับ ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ จากนั้นใส่ขั้นด้วยเวลานะครับ ก็คือเครื่องจับเวลา เราเวลาผ่านไป ตรงนี้ใส่เวลาเป็น ศูนย์จุดหก วิ ศูนย์จุดหก ใส่จุดด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ copy อันแรกมาอีกนะครับ คัดลอกวางใน trigger อันนี้เรามาเปลี่ยนช่วงทำนองเป็น สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด ได้แล้วนะครับ อันแรกก็จะเป็นเล่นเสียงอื่นๆ สาม สามจุดหก นะครับ แล้วก็รอ ศูนย์จุดหก วิผ่านไป แล้วก็เล่นเสียงอื่นๆ สาม ช่วงทำนองก็คือ สองจุดเจ็ด เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ แล้วก็จะเดินเข้าไปนะครับ พอได้ไหม เหมือนเราเข้าเซเว่นอยู่เนาะ เห็นไหม เราเดินเข้าประตูไป เราเดินออกประตู โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับเสียงเซเว่นนะ ก็ลองเอาไปใส่ในแมปของน้องๆดูได้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย